โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่ 2แล้วนะคะ
สอง หนูอยากแต่งอะไรนะ
ต้าเหนิง อายอะ
<laughs> ประทับใจใช่ไหม
ใช่ชอบลุคนั้นแล้วก็เป็นลุคที่นุชไม่เคยแต่งตาสีน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลอย่างเดียวแบบนั้นมาก่อน ก็เลยอยากจะลองให้พี่ออสสอนแต่งโทนนั้นดูนะคะ
อืม
จะได้เก็บไว้แต่งเองในคราวต่อไป
ใช่
ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากเตรียมผิวก่อนนะครับ เหมือนเดิมก็คือผิวแห้งมาก แต่ว่าคราวนี้เราก็จะพิถีพิถันในการลงผิวมากขึ้น อย่างเช่น ลดทอนปริมาณสกินแคร์ลงจาก work from home เนาะ เพราะว่าเราอยากให้แต่งหน้าให้มันดูเป๊ะอะการทาสกินแคร์เยอะๆบางทีมันทำให้
อ๋อ มามันไม่ติดอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ เครื่องสำอางมันไม่ทน เขาเรียกว่าแบบตั้งแต่ผิวเลยคือต้องพิถีพิถันขึ้น เพราะว่าเราอยากได้ลุคที่แบบดูสวย แต่ว่าไม่ได้ลงหนักนะ สวยแต่ดูไม่หนักเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาเราจะแต่งหน้าครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบโถมทุกอย่างลงไปบนหน้า แต่ว่าเราดูว่าผิวตรงไหนต้องการ ความชุ่มชื้นเป็นพิเศษหรือต้องการมากกว่า
เพราะว่านุชเคยโถมมากๆแล้วเป็นขุย
ให้ลองมองย้อนไปว่าสกินแคร์ที่เราใช้ 1 เป็นสูตรน้ำไหม
อืม
2 ปริมาณที่เราทาเยอะไปหรือเปล่า อย่างที่ 3 ก็คือเรารอให้แต่ละตัวเขาเซ็ตตัวหรือยัง
อืม
เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าที่แบบต้องการลุคหรือว่าต้องการความเนี้ยบเราอาจจะต้องมีในใจก่อนว่าวันนี้เหมือนที่พี่เล่าอ่ะต้องมี inspiration ก่อนว่าวันนี้เราอยากให้ overall เราออกมาแบบไหน เดี๋ยวนี้การแต่งหน้ามันไม่ใช่เทคนิค การแต่งหน้ามันคือโทน
อืม
มันเหมือนเราแต่งรูปอะเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์ เหมือนเราแต่งตัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องเป๊ะไปซะทุกอย่าง
อือหือ
แต่ว่า overall หรือว่า mood and tone มันต้องได้ เพราะฉะนั้นแต่งหน้าเหมือนกัน วันนี้ให้เราคิด mood ในใจไว้ก่อนว่าเราจะไป mood ไหน
อืม
เราจะเป็นผู้หญิงแบบไหน เราจะเป็นแบบสวยเป็นยังไง วันนี้ลุคที่เราจะใส่เสื้อผ้าเป็นแบบไหน
อืม
แล้วมันก็จะออกมาทั้งหมดเลย ก็ลงทุกอย่างบางให้หมดเลยครับ เทคนิค วันนี้ แล้วเดี๋ยวเราตรงไหนที่เราต้องจะปิด เดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์ที่แบบ coverage หน่อยปิด คือ ต้องให้ความเข้าใจว่าบางทีแน่น รองพื้นเนื้อหนาเนี่ย พอมันลงอะไรเยอะๆในอากาศบ้านเราที่เมืองร้อนอะแทนที่มันจะอยู่บนผิวอะ มันหลุดไปหมดเลย แต่ถ้าเราลงบางๆอะมันจะได้ความแน่นกว่า แล้วก็จุดไหนที่เราต้องการ
อืม
cover เป็นพิเศษ เราก็ บิวจุดนั้นมากกว่าจุดอื่น แต่ว่าไม่ใช่ทางหน้า แล้วก็หลีกเลี่ยงคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นหนาๆเพราะบริเวณร่องแก้ม เพราะว่าจะยิ่งไปทำให้มันเป็นเส้นแล้วเป็นแบบเหมือนหนวด ถ้าใครที่มีปัญหาว่าร่องแก้มเยอะๆอะไรเงี้ยใต้ตาเป็นริ้วให้ลงแบบบางที่สุด
อืม
บางแต่ว่าค่อยๆค่อยๆให้มันแน่นนะค่อยๆใช้แปรงกดลงไปให้มันแน่น
ให้ แล้วเราต้องเลือกเฉดสีมากกว่าสว่างมากกว่าผิวไหมคะ
ใต้ตาควรจะสว่างกว่าผิวประมาณครึ่งเฉดถึงเฉดหนึ่งแต่ว่า
อืม
พวกคอนซีลเลอร์สิวอะไรเงี้ยควรจะเป็นสีเดียวกับผิวเลยห้ามขาวกว่าหรือห้ามเข้มกว่า
ค่ะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ดูผิวมันจะมีความกริบกว่า เห็นไหมครับ มีความบาง ตัวนี้ต้องบาง แต่ว่าตรงนี้ก็จะกริบขึ้น แล้วถ้าเรารู้สึกเรายังไม่พอเราค่อยๆ layer การค่อยๆ layer จะดีที่สุด ค่อยๆกดเบาๆ ดีกว่าใช้มือนะ มือมันจะดึงผลิตภัณฑ์ได้ง่าย
ดึงครีมออกมาด้วย
ใช่ ฝึกใช้แปรงนะ แปรงแต่งหน้ามันสังเกตดิช่างแต่งหน้าไม่ค่อยได้ใช้มือแต่งหรอก เพราะมันเข้าตามซอกตามอะไรไม่ค่อยได้ เนี่ย แล้วก็ control ปริมาณให้บางทุกอย่างบางยิ่งตรงรอยยับ ตรงริ้วรอย ตรงผิวที่มีปัญหาให้บางไว้ก่อน มันก็จะทำให้ผิวมันดูสวยขึ้น
อืม
คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นพวกแบบ contouring แบบครีม รู้ไหม shading กับ bronzer อ่ะ พวก contour กับ bronzer อ่ะ มันต่างกันยังไง
อ่ะ
ก็คือ bronzer ครับ มันจะออกเป็นเหมือนแบบสีเหมือน sun kiss ผิว เพราะฉะนั้นมันจะออกเป็นแดงๆ
อ๋อ
ส้มๆ อย่างเงี้ย
อ๋อ
เวลาปัดลงไปปุ๊บเหมือน sun kiss มัน warm อยู่บนผิว อย่างของต้าเหนิงอ่ะ เขาก็จะแบบว่า look เนี้ยนะเขาจะเป็นเหมือนผิวเหมือนโดนแดดเลีย อ่ะ มันจะต้องมีส่วนของ
อืม
bronzer แต่ของ
อืม
contour มันจะมีความแบบเทาๆ
อ๋อ
มันมีความอมเทาอยู่ มันมีความอย่างเงี้ย มันมีความแบบ สีเทาอมอยู่ ที่มันจะไม่ออกน้ำตาลแดง เพราะมันจะทำให้เกิดโครง เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา
อืม
contour ที่อมเทามาเฉดมาแบบปัดเหมือน bronzer อย่างเงี้ย
ไม่ได้
น่าจะดำ แต่ถ้าเราเอา bronzer มาปัด ผิวจะดู warm ผิวจะดูเหมือน sun kiss คราวนี้
อืม
หลักๆก็คือ bronzer จะออกส้มๆ ออกเป็นแบบสีเหมือน sun kiss แต่ contour จะอมเทาจะไม่ง่าย
อืม
sun kiss เป็นเหมือนอุณหภูมิผิว ถ้าอยู่จาก reference อะ look มันมีความ warm ที่เกิดจากแสงแดด
อืม
ที่เกิดจาก โทนของภาพด้วย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราต้องการให้ makeup ออกมาโทนนั้นน่ะ เราก็อาจจะต้องแบบบรอนซ์ผิวให้มันมีความแบบ sun kiss skin อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆแล้วว่าทุกคนเวลาจะแต่งหน้ามันไม่ผิดว่าจะใช้อะไรนะ พี่ไม่ได้มาบอกว่าต้องใช้อันนู้นอันนี้ แต่เพียงแค่เราต้องรู้จัก
ผลิตภัณฑ์
ใช่ เราต้องรู้จักว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะกับผิวเราอะไรเงี้ย อย่างวันเนี้ยพี่เลือกลงเป็น highlight cream ไปก่อน โดยที่ highlight cream อ่ะพี่จะใช้ออกแบบ nude nude ทองทองอย่างนี้ แล้วก็การทาไฮไลท์ของพี่อ่ะพี่จะทาสีหนึ่งไปก่อนที่มีความเหมือนผิว แล้วพี่เอาไฮไลท์สีที่สว่างอีกสีหนึ่งมา layer ทับ มันเหมือนทำให้ผิวมันนูนขึ้นอ่ะ ลุคนี้พี่ก็จะเลือกใช้แป้งฝุ่นเบาๆเซต ที่ใต้ตา ก่อน นี้ตรงนี้
เห็นไหมคะ
เสร็จ ใส่ contour เลยดีกว่า เบาๆ อ่ะ เนี่ย contour นะครับ เวลาลงพวกเนี้ยให้ใช้แปรงฟุ้งๆ ถ้าเรายังไม่เก่งนะ เสร็จเราก็ค่อยๆ blend ให้มันกระจาย
บางทีถ้าเรา contour เข้มอะค่ะถ่ายรูปออกมาอาจจะดูเป๊ะแต่ถ้าเจอตัวจริงอาจจะตกใจ
ใช่
มันจะดูแบบโป๊ะนะ
คือให้พยายามให้มันฟุ้งที่สุดละมุนที่สุดอย่างลุคเนี้ยทำไมเราถึงว้าวกับลุคต้าเหนิง เพราะว่าปกติเราจะเห็นต้าเหนิงเป็นเกาหลี
ใช่
เป็นปากแดงๆ เป็นปากส้มๆ
ใส
เป็น glow glow แต่ลุคเนี้ยมันมีความเป็นแบบเหมือนที่บอกอะสาวเอเชียที่มีความ warm ขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะมันมีความเป็นฝรั่ง แต่ว่าความ warm ของต้าเหนิงอะเป็น warm แบบที่ไม่ได้ดูแต่งหน้าจัด แต่เป็น warm แบบดูเป็นเอเชีย look อยู่อะไรเงี้ย เรามาที่คิ้วนะฮะ คิ้วก็จะมีความแบบ สีไม่จัดมาก เพราะเราอยากให้ตาเด่นคิ้วอย่าจัดมาก คิ้วเบาๆ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ เราก็ใช้คิ้วสีที่อ่อนหน่อย ให้พื้นคิ้วแบบมีความน้ำตาล ไม่งั้นเดี๋ยวคิ้วจะเด่นกว่าตา สังเกตว่าจะไม่ค่อยใช้ดินสอเท่าไหร่ เพราะว่าดินสอมันจะทำให้ ดูชัดไป อ่ะให้ทุกคนดูมันก็จะโทนสีคิ้ว
ๆสองข้างนะคะ
น้ำหนักมันจะดูทึบแต่ว่ามันจะไม่เข้ม เนี่ยลองทาแค่แบบเหมือนปรับพื้นให้มันจากความที่มันโปร่งๆ คิ้วไม่เท่ากัน คิ้วแบบ ไม่เสมอ เราก็แค่แบบ พยายามแบบ blend ให้มันละมุนทั่วทั้งหมด เสร็จแล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราจะแนะนำทุกคนก็คือ การมีก้านมาสคาร่าแบบนี้ค่อยๆปัด ปัดให้คิ้วมัน มีความฟุ้งอ่ะ ให้สีมันมีความเท่ากัน ส่วนเกินจะได้หลุดออกมา
อืม
คราวนี้เราจะต้อง ทำคิ้วตั้งนะจ๊ะ ให้คิ้วแบบ ยุค 2021 คิ้วต้องดูเป็นเส้น คราวนี้ สำหรับคนที่ต้องการแบบคิ้วอย่างนุชอะเป็นคนคิ้วแบบขนคิ้วไม่มีเลยอะขนคิ้วมันอ่อนนุ่มมาก ไม่ค่อยอยู่
ไม่ตั้งนะ
ให้เราใช้พวก กาวขนตา
อืม
กับสปูลี่หรือก้านมาสคาร่าแบบนี้ แล้วก็ปัดลงไป น้อยๆ มันก็จะทำให้ขนคิ้วแบบตั้งแล้วก็ไม่ล้มเลย
อ๋ออันนี้ทริคมัน
ยังไม่จบงานคิ้วนะฮะ เราสามารถแบบ จุดบางจุดที่แบบเราต้องการเส้น
อืม
เราสามารถเขียนเป็นเส้นเอา อ่ะ completely ปังปุริเย่
งานคิดเสร็จแล้วค่ะ
มาครับ สีตา เริ่มจากอย่างแรก เราต้องทำพื้นตาให้ matte ก่อน อ่ะ เราทำพื้นตาให้มีความอมน้ำตาลก่อนนะครับ ถ้าเราอยากให้ mood and tone สีมันออกมาประมาณไหนให้เราใช้สีนี้ก่อน แต่ว่าสีนี้อยากให้ใช้เป็นเนื้อ matte ก่อนเลย ลงทุกอย่างให้มันมีความเป็นพื้นของอุณหภูมิของสีตาดีกว่า เราอยากให้มันอุณหภูมิมันออกเป็นโทน warm หรือว่าเป็น cool tone แบบโทนเย็นก็ได้ แล้วเราก็จะทำข้างล่างด้วยมองบนนะคะ หลังจากนั้น ลงสีอ่อนก่อนครับ สีอ่อนคือสีแบบไฮไลท์อย่างนี้ คือไม่มีกฎเกณฑ์อะเราแบบเลือกได้ผสมได้นะ คือถ้าอันนี้มันเนี่ยให้ทุกคนแบบ tap หลังมือแบบนี้ก่อนได้เทคนิค ผสมดูบางทีมันไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
อย่างพี่ก็จะผสมก่อน เสร็จแล้วเราควรมีแปรงอีกหนึ่งอันที่ลักษณะคล้ายๆกันที่สะอาด แปรงหนึ่งไว้ลงน้ำหนัก แปรงหนึ่งเอาไว้เกลี่ย เห็นไหมแปรงแต่งหน้าก็ต้องมีหลายอันนะคะคุณผู้ชม ถ้ามือใหม่หัดแต่งอาจจะค่อยๆเพิ่มน้ำหนักก็ได้ เราทำข้างบนเสร็จเราลงมาข้างล่าง ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน เห็นไหมฮะ เนี่ยบนและล่าง เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเบลนน้ำหนัก คือถ้าเราอยากเพิ่มน้ำหนักเราก็หยิบแปรงที่จุ่มสีเยอะหน่อยลง แต่ถ้าอยากเกลี่ยเราเอาแปรงอีกอันนึงที่แบบสะอาดสะอาดเกลี่ยสีให้ออกไป
อืม
อันนี้คือสีที่2 transition color มันก็จะทำให้เชฟตามันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็สังเกตว่าในลุคอะฮะ เขาจะไม่ได้เขียน liner เป็นแบบเส้นคมๆ
อืม
ทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบเบลอฟุ้งปลิว เพราะฉะนั้นน่ะ เราอย่าเพิ่งลงอะไรที่มันเป็นแบบเข้มๆอะลองดูสองข้าง
ต่างกันไหมคะ
อ่ะ ต่อไปเราจะเพิ่มอีกสีหนึ่งเขาเรียกว่าสีเข้มนะฮะ สีที่มันทำให้เกิด depth น้ำตาลที่มีความเข้มขึ้น เทคนิคคือเวลาเราหยิบสีอายแชโดว์ที่เข้มๆขึ้นมา เราควรจะพักสีเนี่ย เพราะไม่งั้นมันจะ fall out มันจะตกครับ เราพักสีก่อน
อืม
เสร็จแล้วเราค่อยๆเติมน้ำหนักสี ลงน้ำหนักไปก่อน ให้ดู ลงน้ำหนักไปก่อน เห็นไหม ลงน้ำหนักไปก่อน เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ แปรงลงน้ำหนักกับแปรงเกลี่ย ถ้าเราเคาะสีดีพอสีมันจะร่วงน้อยมาก โดยที่น้ำหนักของลุคเนี้ย เราจะลงที่หางตา แล้วก็ลงน้ำหนักที่ inner corner คือหัวตา แต่ทั้งหมดเราจะต้องเกลี่ยให้มันฟุ้ง เหมือนแบบ ไม่ได้ตั้งใจทาสีนี้นะ มันแค่มีแบบมิติขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราหาแปรงเล็กๆครับ เชื่อมสีทั้งหมดก่อน อย่าให้เขาแบ่งชั้นกันแต่ให้เขาว่า ระหว่างสีที่2ที่เราลงไปกับสีที่3เนี้ยมันมีความเชื่อมโยงกันเห็นไหม แปรงเล็กๆ มันจะทำหน้าที่หัวแปรงที่เล็กอะลงน้ำหนัก หัวแปรงที่ใหญ่กว่าจะทำหน้าที่เกลี่ย แล้วก็พอน้ำหนักมันพอแล้วอะเราค่อยๆปัด เทคนิคของลุคเนี้ยมันอยู่ที่การที่เราแบบเกลี่ย เราต้องรู้จักลงน้ำหนักกับการ blend
อืม
blend หรือว่าเกลี่ย มันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูฟุ้งขึ้น ดู ละมุนขึ้น อ่าฮะ โอเคไหนลองมองตรง โอเค อุณหภูมิโดยรวมแล้วเราชอบแล้ว แต่เราเดี๋ยวจะไปทิศทางของ shape ตาอีกนิดนึง มองล่างนะครับ ดัดขนตาก่อน เนี่ยปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนี่ยดัดขนตาปุ๊บ shape ตาจะเปลี่ยนละ ตาหนูจะเปิดละ
อืม
ลองดู ไหม เราจะรู้แล้วว่าเราจะไปแบบไหน ทิศทางไหน ลุคนี้นะครับ พอเรา blend สีตาทั่วๆ ให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำหนักตรงหัวตาตรงนี้มันมีลักษณะความเข้มอะ มากกว่าหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมให้หัวตาตรงนี้มีน้ำหนักมากกว่า แล้วก็น้ำหนักหางตาตรงนี้มีน้ำหนักมากกว่า เพราะฉะนั้นให้เราลงเบาๆไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะเราเข้ามาลงน้ำหนักให้เชฟตามันมีลักษณะของการปลิวมากขึ้นเห็นไหม มีความปลิว เนี่ยหัวตากับหางตามันก็จะเข้มขึ้น แล้วก็เชฟตาก็จะเปลี่ยน ของทั้งสองข้าง เวลาแต่งตาเสร็จอย่าลืมแบบยกกระจกแล้วก็เช็ค เสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือการดัดขนตา พอดัดขนตาเสร็จเราจะเห็นเชฟ ตาที่เปลี่ยนไป
อืม
เห็นไหม เราจะเห็นแนวว่าเราจะไปแนวไหน แล้วก็เราจะใช้ liner เพื่อกำหนดทิศทาง มองล่างนะครับ liner เราจะไม่เขียนเพื่อความคมนะครับ เราจะเขียนไปที่ตรงนี้ แนวของขนตาตรงนี้ แนวของตาเสร็จแล้วเราก็ ทำเป็นแนว เพื่อที่จะทำให้ตามันยาวขึ้น ครับ เดี๋ยวเราจะเติมความเข้มที่โคนขนตาเล็กน้อย เพื่อทำให้แบบตามันดูคมชัดขึ้น ด้วยการใช้อายไลเนอร์ จะเป็นดินสอหรือเจลก็ได้นะครับ แตะเข้าไปตรงโคนขนตาตรงนี้ แล้วคราวนี้เราจะเห็นว่าตรงกลางของเขาจะมีความเป็นน้ำตาลทองทอง เราจะเห็นว่าตรงกลางของสี ตาก็จะมีความแบบ ก่อนหน้านี้เราลง matte หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพอปสีที่มีความเป็น copper เหลือบทองทองแบบนี้ ลงไป แต่ไม่หมดตานะ ลงตรงแค่กึ่งกลางตา มันก็จะทำให้ตามันมี dimension โดยอัตโนมัติ อ่ะ เห็นไหม มันจะมีความแบบมี dimension มีมิติไม่ได้แค่ matte อย่างเดียวอย่างนี้
แบบนะคะ
อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาอีก texture หนึ่งนะครับ แตะทับ เมื่อกี้เราลงเป็นแบบพวก metallic เดี๋ยวเราเอาอีก texture หนึ่งที่มีความแบบ glitter นิดหน่อย ต่อไปลุคเนี้ยจะสังเกตว่าเขาดูขนตาชัด แต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ อะไรเงี้ย เราจะติดขนตาลงไปเพื่อเปลี่ยน shape ตา แล้วก็ปัดมาสคาร่าทับขนตาปลอม
อืม
ให้มันกลืนกับขนตาจริงอะไรเงี้ย
ค่ะ
สังเกตว่าในลุคเนี้ยเราค่อนข้างเห็นสีตาชัดเจนว่าแบบ เอ้ยเขาทาตาสีน้ำตาล warm ๆออกทองทอง แต่มันจะติดแค่นั้นไม่พอในลุคอ่ะมันจะต้องปัดมาสคาร่าให้แบบมีความเป็นเห็น texture ของขนตา
ให้ชัดขึ้นให้เส้นมันเรียงชัดขึ้น
ใช่ ใช่
อืม
สังเกตนะครับ นี่คือการปัดทั้งขนตาจริงและขนตาปลอมให้กลืนกันก่อนอันแรก อันที่สองนะครับ เราปัดย้ำเพิ่มความเป็นเส้น ของขนตา เพราะในลุคอ่ะขนตาเขาจะเป็นเหมือนเป็นช่อๆอ่ะ เหมือนจับกันเป็นช่อๆเป็นเส้นๆก่อน นะ แล้วก็พอเขาเซ็ตตัว เราก็ค่อยๆสะบัด ขนตาให้ขนตามันมีความแบบ
ไม่เป็นก้อนใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วว่ามันคือการ ทำให้มันขนตามี texture เสร็จแล้วเราใช้แหนบอะครับ จับให้มันเป็นช่อ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีรอยต่อของขนตา พวกแบบอายไลเนอร์เราสามารถใช้อายไลเนอร์ liquid มองล่างนะครับ ค่อยๆจุดเหมือนจุดไข่ปลา มันจะไม่ทำให้มันดุ ไม่ทำให้มันเข้ม แต่มันทำให้เส้นอะมันชัดขึ้น
ใช่
คราวนี้ปัดแก้มนะฮะ ให้เลือกปัดแก้มที่แบบ ออกดูเหมือนน้ำตาลบลอนด์หน่อย แล้วก็มีความ glow glow นิดนึง เพื่อคุมโทน จริงๆโทนของตาแก้มปากอันเนี้ย เขาค่อนข้างคุมโทนเนาะ
ค่ะ
ตาแบบเป็นน้ำตาล แก้มปากเป็นน้ำตาล เขาเรียกว่าการแต่งหน้าแบบ monotone คราวนี้เวลาเราจะทำให้ทุกอย่างมันดูละมุนนะครับ พวกแป้ง finishing powder อะเราแตะเบาๆ เสร็จแล้วก็เขี่ยทุกอย่างอะให้เขา นวล ให้เขาเบลอ ให้เขาละมุน อันนี้สำคัญมาก คืออย่างนุชเองไม่ชอบทาแป้งก็จริง แต่แป้งที่มันมีความแบบ โปร่งๆใช่ใช่
ใช้ได้ รอด
ที่บางๆ sheer powder อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ถ้าแป้งผสมรองพื้นปุ๊บไม่ได้เลย
หนามากแล้วมันจะเป็นคราบเนี่ยมันจะช่วยทำให้สีน้ำตาลของเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันดูไม่
นวลขึ้นใช่ไหมคะ
นวลขึ้น มันดูไม่แบ่งชั้น
อืม
เพราะสีน้ำตาลค่าสีมันเข้ม การที่เราลงแบบเยอะๆอ่ะ
อืม
บางทีมันทำให้แต่ละสีอ่ะมันอยู่คนละชั้นกัน เพราะนั้นเราอาจจะแตะพวก แป้งพวกเนี้ย เพื่อทำให้มันดูละมุนขึ้น ดูเนียนขึ้น ปากนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นโทนน้ำตาล เสร็จแล้วถ้าอยากให้มันดูแบบ เก๋ดูแบบ สวยอ่ะ เราจะต้องทาปากให้มันแบบจือ ปากจือ
สีฮันนี่
ปากจือแล้วก็
ดูสิ
ทาเป็นโครงไปก่อนก็ได้ฮะสาวๆแล้วก็ ใช้ lip liner วาดให้เกินนิดนึง shape ปากก็จะเปลี่ยนละ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมสีปากนิดนึงนะคะเป็นน้ำตาล สีนี้น่าจะได้เพราะว่าในลุคอะเขาไม่ได้ดูเป็นทาปากมากเพราะฉะนั้นเราทาเราไปปุ๊บเราต้องการให้มันดูเป็นเนื้อเราก็เอาแปรงที่ฟูๆอะ เมื่อก่อนทาปากแปรงต้องเป็นไงคม
คมปากต้องกลีบ
กริบ แต่เดี๋ยวนี้ปากมันจะต้องเป็นแบบเหมือนไม่ได้มีลิปติดปากเห็นไหม
เบลอ
ใช่แล้วก็เป็นแบบสีปากเราอยู่แล้วแล้วก็แบบ หายไปอะไรเงี้ย คราวนี้ อีกเทคนิคนึงก็คือการทาวาว กลอส เขาจะไม่ทากลอสทั้งปากนะเขาจะทาแค่แบบ
อืม
ตรงกลางปากเพราะว่าถ้าทาทั้งปากอะ ปากมันจะไม่มีมิติแต่ถ้าเราทาตรงกลางปากตรงเนี้ย มันทำให้อยู่ๆเหมือนแบบ ปากเราบวมขึ้นมาและสุดท้ายอีกแล้วจ้า ไฮไลท์ เราก็จะ layer highlight นิดหน่อย ไฮไลท์นิดนึง ไฮไลท์แบบแกล้งๆ อ่ะเสร็จแล้วสาวๆอย่าลืม step back ก็คือถอยออกมา ดูภาพรวมว่า ทั้งหมดอะได้ไหม อย่างพี่มองว่า ปากมันจะต้องอมส้มอีกนิดนึงเห็นไหม ได้อยู่นะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ของเรานะคะ การได้ reference แรงบันดาลใจมาจากน้องต้าเหนิงนะคะทุกคนเป็นไงบ้าง เป็นการแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลเกือบทั้งหน้านะคะครั้งแรกของนุชเลย ซึ่งมันก็สวยมากก็ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะก็ลองดูแล้วก็นำเทคนิคต่างๆนะคะที่พี่ออสได้พูดไว้เนี่ยไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยนะคะ พี่ออสเลยค่ะ
สรุปเหรอ
ใช่
ก็จริงๆแล้วว่าถ้าเราหลายๆคนที่ติดตามเพจอยู่นะฮะอยากแต่งหน้าให้เราดู inspiration แต่จริงๆแล้วหลายคนถ้าอยากแต่งมันก็ไม่ยากนะเราต้องฝึก
มันต้องฝึกใช่ค่ะทุกคนมันต้องฝึก
มันการแต่งหน้ามันคือแบบทักษะ
ใช่วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทริคไปนะคะแล้วก็เอาที่พี่ออสสอนวันนี้คือมันไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่ออสบอกหมดทุกอย่างเลยนะคะไปปรับใช้กับตัวเอง
ใช่ต้อง ใช่แต่จริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะแต่อย่างพี่เองพี่รู้สึกว่า
ได้
อยากให้เทคนิคกับแฟนเพจที่เฮ้ยเอาพอไปทำตามได้ พอที่จะแบบถ้าดูหลายๆรอบก็อาจจะทำได้
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ถ้าหากว่าใครชอบทริคการแต่งหน้านะคะ ก็สามารถติดตามพี่ออสศิลาได้นะคะ จากที่ไหนบ้างคะพี่ออส
IG ก็ได้ครับ Oz_Sila_makeup นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ inbox มาถามมาเม้ามอยได้ครับ
ส่วนของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเพจ Anywherewithyou นะคะ ตามตรงนี้เลย ชุ่งชุ่งชุ่ง วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย